โอ้ยเมาอยู่ซุมื้อกันยังวะ
เราไปกินเหล้าล่มลง
มันแม่นล่มอยู่เฮือน
แตกปุ๊โลดว่ามันบักแตงโมเว้ยเรากำลังมาสิมากดเงิน
ไปห้องน้ำก็ล่มถ้ามันอยู่ผู้เดียวเนี่ยตายเด้อเนี่ย
เออ
ล่มอยู่ห้องน้ำบ่แม่นธรรมดาเด้
บ่
จะมันจะเทื่อแล้ว
โอ้เราล่มหลายเที่ยวแล้ว
ว่า
แต่ว่าบ่เก็บเบิ่งขนาดนี้
บ่เจ็บป่านนี้
เออบ่เจ็บแล้วหอน
อันอันนี้หัวอันเอาเอาตัวหัวหัวแล้วแตกมาเดี๋ยวนี้
ป่าน
เออหัวละแตกตีมันยากเลยล่ะ
ตีเลยบ่
เออนี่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 แผลใหญ่นึงเลือดบ่หยุดเลยนะพุ่นน่ะ
เส เสเดี๋ยวนี้
เลือดบ่หยุดเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
น่ะน่ะน่ะเลือดบ่หยุดเลยปุ๊กลงนี่มั้งหั่นนะ
โอ้หัวแตก
เออแล้วหัวแตกปุ๊กลง
เขาคือนานมากแต่ว่าอยู่ไกล
ปุ๊กลงแห้งเถอะ
เส โทรหาแล้ว ขอโทษแล้วเราโทรหาลูกน้องแล้วโย
เออ
เอาเรานั่งไว้กัน
เออ ฮะ
นั่งเยี่ยม
เฮ้ยนั่งบ่ได้หาแนวนอนค่ะ
ๆบ่บ่บ่อย่าอย่าเอาลูกด้วยครับอย่าเอาลูกด้วย
บ่มีขาห้อง
อย่าลุกเด้
เจ้าลูกเด้
ไปเปียก
เลยแล้วนอนเลย
ล้มห้องน้ำเนี่ยตายผู้เดียว
เออเตกปูรวด
หันหันฟังเสียงโอ้ยเนาะ
เออ เดี๋ยวขอโทษแล้ว
ไว้ออกมาจากตู้อะไร อ้วนหล่นโป๊กปวดหัวเสียงเสียง
โทษแล้ว
กินใจได้ไปเด้อเด้อเราเด้อเดี๋ยวไปหอดหาหาหมอเด้อแล้วเพิ่นจะเย็บแผลให้
อนามัยเด้ อนามัยบ่เย็บบ่ต้องไปโรงพยาบาลเนาะ
สภาพสภาพขนาดนี้ไปไปอนามัยบ่ได้หรอกครับ
โทษแล้ว
เชิญอย่างเดียว
เออ
บ่เอามาวันนี้บ่เอามานำบ่
เออ
บ่มากกับบ่ยากดอกไปฮอดเพิ่นค้นหาเลยค้นหาในความเพิ่นฮู้จักดอกปัดอหย่างก็ได้บ่ยากดอก
จากเราเรามาเราล่ม
บ่เพิ่นคว่ำก็ได้เราบ่ทันย้ายมาผู้นี้
เออ
บ่ทันย้ายมาแล้ว ลูกย้ายมาก่อน
โทรแล้วโทรหานายกแล้วก็ซาแต่ว่ารถก็ได้
อยู่โทรหาเบอร์เก่า
เดี๋ยวกำลังมารถก็ได้
จะมาบ่มาดอกโทรแล้วกัน
เออ
ผมก็มาตามรถที่เทศบาลเนาะอ่ามาตามไปแล้วครับรถเทศบาลไปแล้วครับ มาเหรอ ไปนำอบตโทรหานายกบางอย่างเอ้ามองนี่ก็กระติกตก
เบาะแล้วลมบ่
ฮะ เราล่ม เราเมาเหล้า เราเราเราไปมืนก้อนหินนะนะ เออไปเหยียบก้อนหินก้อนหินแล้วล่มมัน เออหัวเราตกลงพื้นดังคือบักแตงโมนี่มันดังปุกเลย <laughs> ดังแห้งแท้ ล่มทั้งหงายแล้วตุบแปกปุกเลย
ต้องไป
ฮะต้องไปใส่
โรงพยาบาลแล้วเนาะ
ไปโรงพยาบาลบ่อนามัยได้บ่
บ่แล้ว
คลินิกก็บ่ได้บ่
ผู้เฒ่าล่ม
โอ้ เออเออ เออเอา รถกำลังขึ้นแล้วบ่ เอียง <laughs> โอ้ กูไปมาแต่อบตนี่ขี่รถนี่ไปเกิดไม่ล่มกูก็ได้เกิดไม่หัวนอกมาแต่อบตโทรหานายกก็เลยเอาเอารถรีเฟอร์มา
เอามอไซค์ออกครับมอไซค์ออกก่อน
โอ้มอไซค์ออกก่อน กูยานเลือด
โอ้พยายาม
กูยานเลือด
ล่มล่มล่ม
เพิ่นมาล่มอยู่หน้าบ้านผมพอดีเพิ่นจะมากดเงิน ในตู้ เอ ที เอ็ม นี่แหละ ล่มเลย
ก้อนดินตัวนี้
อ่าก็ได้ไปประสานงานไปหาท่านนายก นายกก็ประสานงานมาแบบจวดจาดเลยแต่ถ้าโทรหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหกเก้ามัน <laughs> หลายขั้นตอนอ่าอันนี้รวมรัดตัดตอนเลย โอ้แต่ยานนะวะ เลือดหน่อยเลย เนาะเจ็บหลายอยู่เด่น รถรถเทศบาลกุลคำ นะ จวดจาด เพิ่นมาลมอยู่หนางานผมพอดี เสียงลมลงคือบักแตงโมแตกดังปุ๊กเลย
หินก็บ่เป็นหยังเรามันเหยียบ
อืม
หินที่ดังก็ปุ๊บ
หัวเพิ่น เลือดแตกเพิ่น เพิ่นเมาเหล้า อืม เมินครับเพิ่นไปลม ลมเนี่ย เออเพิ่นไปลมก้อนหินนี่ อ่าลมก้อนหิน หัวลมลม ถูกกันกับอันพื้นเสียงดังปุ๊กเลยคือบักแตงโมนะ อืม เดี๋ยวมันกำลังเสียวขึ้น เอาเรียบร้อยแล้ว โอ้เลือดออกลายเลย เลือดออกหลายขนาดเลย อืม เออ หมอหมออ้อยบ่ หมออ้อยอยู่อนามัยบ่ เออโรงพยาบาลแล้วรุ่นนึง
ขนาดนี้
ฮะ
เย็บบ่ได้ครับต้องต้องไปเย็บโรงพยาบาลอยู่
แมนขนาดลูกผมมันเย็บได้หน่อยนึงแต่ยังไปอนามัยเขาบ่เรียบ
อนามัยก็เต็มที่กับยาพารา
ฮะ โอ้อนามัยก็ได้บ่เนี่ย
อนามัยนี่ล่ะ
อ๋อมันบ่ได้เป็นหลายเฮาตกใจตอนนั้นมันล้มเลือดดังปุกเนาะ
เลือดมันออกหลายแท้
ทั้งเสียงแห้งได้ดังคุลง
โอ้หลังโอ้หรือมันถลอกนิดหน่อยนึง
เลือดมันไหลเลย
แม่นบ่
เลือดมันออกหลายแท้เพราะว่าเรา
เลือดคือออกหลายแต่ถึงหัวแล้วบ่
เป็นไปได้ที่เรากินเหล้ามานิดหน่อยแล้วเลือด
ที่เราเราเลือดออกหลายบ่
ครับเป็นไปได้
เออเลือดเสีย้
โอ
เลือดเสียออกแล้วก็ซ่วงดอก
เออเอาสนะเลือดเสียออกแล้วมันก็ซวงแล้วบัดนี้เนาะ
แตก อันนี้บ่ครับ แตกแห้งบ่หรือว่าแค่ถลก
เออที่พ่อเราตกใจนึกว่าสมองเลออกมาแม่นโอ้ทั้งในนี่
ผมว่าแตกอยู่มั้ง
แตกแล้วเนาะทั้งใต้พี่เด้
มันต้องเย็บด้วยครับกันนั่น
นี่ทั้งหลังนี่ โอ้เขาไปเห็นอยู่หน้าผากอยู่ทางใต้แล้วก็มีอีก
ทั้งนั้นมันล่มจะก้อนหันอีกสองสามมือมา
ตั้งแต่ก็มี โอ้ผมว่า
โอ้แล้วก็ล่มอีก
ผมว่า ผมว่า
ล่มล่มหลายเที่ยแล้วบัดนี้
ผมว่าเอาไปโรงพยาบาลเราบ่ดีบ่ครับท่าน
เฮ้ย
เอาไปโรงพยาบาลนี่
โรงพยาบาลซะเนาะ
ที่มันก็ล่มแล้ว
มันมันมันมีหลาย
โซ
ล่มมาจนโผล่บ่หลับ
จุดนะครับ
โอ้มันมีหลายจุดบ่เนี่ย
หลายจุดเพราะว่ามันล่มมาตลอด
เนี่ยครับมีหลายจุด
เออเออเออ
บ่มาหันนี่นาสิ
ต้องเอาไปเอ็กซเรย์เบิ่งสมองซะก่อนเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ล่ะ
เมียนครับ
ตัววงนี่
โอ้มันออกหลายปะนะ
ท่านเอาไปโรงพยาบาลเลยครับ
โอ้เราคือสิบกล้ากินเหล้าเนาะเราคือสิลาบัดเนี่ย
เก่าละ
คือเก่าอ่ะ
บ่ไปน้ำไม้แล้วแต่ก่อนเขาโรงพยาบาลเพิ่นยังสิส่งดอก
บ่แล้วไป
โอ้ยอย่าไปไปโรงพยาบาลเลยครับจบเลยหมองเดียวเลย
ไปโรงพยาบาลเลย อืมไปโรงพยาบาลจบเลยบางนี่นะ
อันนี้อาการเล่านี่บ่บ่แม่นนั้น บ่แม่นลักษณะที่เอาไปอนามัยได้ครับ
โอ้ มันบ่เป็นแต่หน้าผากนะมันเป็นหัวพ่อหมดอ่ะหัวก็เป็นหมดอ่ะ
โอ้
หัวทั้งใต้โอ้ย
ไปเลยครับไปเลย
ไปไปไปฟ้าไป โอ้ยนึกว่าเป็นแต่หน้าผากบ่แม่นทั้งใต้ก็เป็นหมดอ่ะ
บ่มันจังว่าเห็นเลือดเพิ่นไหล
โอ้ยเป็นไรแท้
ผู้ลงทางเสียง
ดังปุกเลยคือบักแตงโมนี่ เฮ้ยที่แรกนึกว่าเป็นแต่หน้าผากบางนี่อันบ่แม่นบัดนี้
โอ้
ทั้งใต้ก็มีบัดนี้
ห่อแล้วเขาโรงพยาบาลเลยครับ
พูดนะ โอ้ย ใครอยู่เราบ่วิน
วิ่นอยู่คันลุกขึ้นกับหมู่คนแล้ว
เออหมูจูๆไปแล้วนะ
ในการนอนแล้วบ่วิ่น
เออจะมานำกันกับเล่าบ่
เออมากับพ่อใหญ่สองคน
แม่นบ่โอ้มันบ่มีแผล โอ้ยกะยาเอาไปโลด
ตัวตัวมันโน่นมันหล่นๆนั่น
เอาไปเลยครับจะได้เอ็กซเรย์อยู่แล้ว
ที่ล่มมามือสองมามือมาแล้ว
อ๋อเจ้า
ไข้พี่เขาไข้เขาพี่งอนบนอ่ะ
โอ้เสมครับบ่แม่นมือแรกนี่
เออ
โอ้ยสนะใส่บ่เฉพาะเจ้าบ่ตื่นเต้นเนาะ
มันไหลมาแล้ว
เรามานำกันเราบ่ตื่นเต้น
เนาะ
ฮะ อะไรบอก โอ้มันเป็นแต่หน้าผาก
เออเป็น
อันหัวเนี่ยบ่มีหยัง
แต่ว่ามันก็ซ้ำบวมมาก
โอ้แต่มันก็ซ้ำบวมหลายมือแล้วเอาคือบ่พาเราไปหาหมอซั่นน่ะ
เออ หลายมือแล้วอ่ะดิ
ไป
เออ
เอ็กซเรย์เลยป่านนี้นะ
ไปเอ็กซเรย์สมองรุ่นนี่นะ
ถึงขนาดมันดังปุ๊บมัน
โอ้ดังแห้งดีเลย ว่าบักแตงโมแล้วลมทั้งยืนเนาะ
แล้วไปน้ำไม้นี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าเลือดหลายๆนี่เป็นแต่หน้าผากบ่บีบอก
เป็นตั้งนี่นี่นี่ เลือดหายออกแล้วได้แห้งอยู่
โอ้เลือดออกแล้วมันได้แห้งซ่วงระบาดเนี่ย
ร่วงแล้วซุเมอร์มันบ่ออกเด้
ฮะ
เราต่ำมาซุเมอร์บ่ออก
โอ้ถึงว่าล่มล่มโน้ตซื้อเลือดบ่ออก
ไว้ใส่ปูนบนละเนาะ
เออบาดนี้ซ่วงแล้วบาดนี้
ช่วง
เลือดข้างออกแล้ว
แต่ว่าขามันนี่มันบ่จึ้งเลยเด้
ฮะ
อันไปน้ำเฮาก็
เซ่แท้แท้แท้
เซ่ไปนี่ก็อ่อนไปเบิดบาดนี่
โอ้
เส้นผาครับ
เออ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  เอาซ่วงแล้วบาดนี้ เอา ใช่แล้วล่ะซ่วงแล้วบาดนี้
ช่วงแล้วก็เลือดผ้าออกละ
ไปติดพลาสเตอร์อนามัยเลย นี่แหละเขาว่าจังซี่ก็ต้องถอนนี่แหละ อืม
แต่ว่าสิได้เสื่องได้ละเหล่าบ่
ถอนแล้วแล้วจังสีซวงฮะ
สิได้เสื่องเหล่าได้บ่นี่
เสื่องแล้ว
เพราะว่าเหลืออยู่หั่น
กินหลายๆไปจังซี่เลย เออ
ประมาณครึ่งนึง
เออ
บ่เสื่องละ
เออ
เสื่องแล้ว
บ่เสื่องละ
เรื่อยๆ
บ่กินบัดนี้เกิดเฮาบ่อยู่แล้วไปเข้าห้องน้ำผู้เดียวบัดนี้เอา
ไปเรื่อยๆ เออ
สิบ่ตายบ่ฆ่าหันบ่บัดนี้
เออ
เรื่องมันน่ะ
เออ
ตายแล้วมันมันไข่มาซ้ำมาเพิ่นเดี๋ยว
โอ้ เออ เดี๋ยวเฝ้าลูก
ไม่เฮ้ย เอาทำไม
ไปนะไม่สักก่อน ฮะ ว้ายรุ่นนี้ลุกได้กันจักสิว่าจังไงเหรอ
มันเมาซื่อ
เราเมาเราเมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกได้ปะ
เสียงว่าเป็นแต่หน้าผากก็ซื้อ
แม่นแต่หน้าผาก
โอ้ยสิมันก็เป็นตะยานอยู่เอาเราไปรถ
แต่หน้าผาก
โอ้ยเงาย่างขึ้นเลย บอกเอาส้มเอาเอาลูก
มามามาจับ
ห่านยังบ่รู้เลยกูเป็นอีหยังพะวะ
แล้วเราลงที่แล้วแล้วก็มีทีเนาะ
เออ
เห็นสมองไอ้อยู่
ซ่วงแล้วเนี่ย เออ เออเอาไปอนามัย จังสี่จังต้องถอน เออ เฮ็ดให้ตื่นเต้นเว้ย เราอยู่บ้านจำปาดง
กินเหล้าพร้อมแล้วเลือดออกน้ำเหล้า
เออกินเหล้าหลายเลือดเลือดมันไหลออกไหลลุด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 ออก โอ้ เออ โอ้ยตกใจนึกว่าหัวเละออกเลือดไหลหลายเนาะ เลือดหน้าผากนั่นมันบ่โอ้
เห็นนั่นล่ะเพิ่น
เออครับเอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำสีด เออ โอเคไปแล้ว <laughs> โทรหานายกแป๊บเดียวนายกก็ตื่นเต้นมานำเอาโอเคครับผมสวัสดีครับเบิ้งสีดน้ำลงก่อนมา
ว่าสิมาเอาเงินผู้เขา
อืม
ถ้าเก่าบัดเดือนหลังๆนั่นมาเอาได้อยู่วันที่สิบวันเดือนหลังหันมาบัดบ่ได้เอาวันมาเอาเดือน้นี้บัดมันบ่ได้ไง
เอาสีดน้ำก่อนบ่เนี่ย โอ สีดน้ำออกก่อน เอา เอาไปไปไปค่อย เอาสีดน้ำก่อน อ่าฉีดน้ำออก
ตกใจเบิดฟังเสียงหัวแล้วพูด
เอา เออ ฉีดน้ำออกก่อน
กำลังอวยออก
แล้วก็ลมแห้งพดไว้ต่างปลูกสงสัยเราสิมื่นอันมื่นก้อนหินนี่มันบอก
เออมันตอนเห็น
เออละมื่นก้อนหิน
ผมแม่นก้อนหินดอกเออเมื่อมันรู้แต่ว่าหัวไปฟาดพวก
โอ้เอาหัวเอาหัวมาฟาดนี่
เอาหัวลงหุ่นก่อน
เออเอาหัวลงเนี่ยแตกตุ่มรวด โอ้